บุฟเฟ่ชาบูเจ้าดังจากระยองมาบุกตลาดจอมพลขอนแก่นแล้วจ้า ชาบูร้านสวยของสดสะอาดกับลายอาหารมากกว่า 30 รายการ พร้อมเมนูของทานเล่นแบบพรีเมียมมีทั้งพิซซ่า ซูชิ และอื่นๆอีกเพียบ ที่นี่คือร้าน Nira Shabu ตลาดจอมพลขอนแก่น เปิดไปหมาดๆเมื่อวันที่ 27 กันยาที่ผ่านมานี่เอง ร้านนี้เป็นร้านต้นตำรับที่เจ้าของแบรนด์มาเปิดเอง และความพิเศษนอกจากตัวร้านเนี่ยจะสวยน่านั่ง บรรยากาศแบบกินในห้างอย่างที่เห็นนี้ เขาก็ยังมีลายอาหารไว้บริการแบบแน่นๆ ครบถ้วนทั้งหมู เนื้อ และซีฟู้ด เช่น เนื้อเสือออสเตรเลีย หินอ่อน ลิ้นโคขุน น่องลาย ใบพาย หมูสันคอสไลด์ สามชั้นสไลด์ กุ้งขาว ท้องแซลมอน หมึกสด หมึกยัดไส้ ไข่หมึก ปลาดอลลี่ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราชอบมากคือลูกชิ้นเยอะมาก เขามีลูกชิ้นภูเก็ต ลูกชิ้นแคระและเกี๊ยวกุ้งด้วยค่ะ เขามีซุป 8 ชนิด และมี 2 ชนิดเป็นซุปหม่าล่าเสฉวนและหม่าล่าฉงชิ่งด้วยเด้อ และที่นี่มีพวกเส้นแปลกๆ แบบจีนๆ เช่นเส้นมัน มีไส้เป็ด มีฟองเต้าหู้ และอื่นๆ ที่เอาใจคนกินชาบูหม่าล่าโดยเฉพาะด้วยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มที่นี่มี 10 แบบแซ่บหมดเลือกได้ตามชอบ แต่ที่แนะนำคือน้ำจิ้มสุกี้นิรา และน้ำจิ้มพริกเผานิราคือแบบจี ส่วนเมนูของหวานก็มีบาร์ไอศกรีมที่มีโซนท็อปปิ้งแบบเยอะมาก เมนูเครื่องดื่มก็ครบถ้วน น้ำอัดลม ชาใส ชานม และน้ำเปล่าที่ให้เรากดจากเครื่องกรองน้ำ Coway ไปเลยจ้า อีกอย่างเขามีชานมไข่มุกด้วยนะ เก๋เวอร์ทั้งหมดนี้ราคา 385 บาท รวมทุกอย่างราคาเดียวเน็ตแล้วไม่ต้องจ่ายเพิ่มใดๆ ดูจบแท็กเพื่อนแล้วตามมาจัดได้เลย พิกัดอยู่ในตลาดจอมพลขอนแก่นโซนร้านอาหารเยอะๆ ติดลานจอดรถค่ะ ที่จอดเพียบตามมาโลด